ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ พบกับอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูปีโป้สมูทตี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมและอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีเครื่องปั่น แก้วชง ช้อนชงก้านยาวค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำแข็ง เราจะใช้น้ำแข็งหนึ่งแก้วพูนๆนะคะ ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นมสดรสจืด เก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ โยเกิร์ต สามช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ นมข้นหวาน เก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ปีโป้ สามถึงสี่ ชิ้นค่ะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ เราจะใส่นมสดค่ะ เทลงไปเลยนะคะ นมข้นหวานค่ะ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ส่วนใครที่ชอบหวานน้อยก็ใส่ปริมาณ เจ็ดสิบมิลลิลิตร ได้นะคะ นมข้นจืดค่ะ สามสิบมิลลิลิตร โยเกิร์ตนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะค่ะ เรามาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ เทน้ำแข็งไปนะคะ หนึ่งแก้วพูนๆค่ะ เราจะนำไปปั่นก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปีโป้ทีหลัง เราจะใช้การปั่นใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะคะค่ะ พอเราปั่นให้ละเอียดแล้วเราจะนำปีโป้ลงไปปั่นอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ ห้า วินาทีค่ะ เราจะใช้ปีโป้ สามชิ้นนะคะค่ะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่แก้วกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาตกแต่งแก้วกันก่อนค่ะ คนไหนท่านไหนนะคะ ที่มีโยเกิร์ตรสอื่นหรือสีอื่น ก็จะทำให้เพิ่มสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ค่ะ เทใส่เลยค่ะ ตกแต่งด้วยปีโป้หนึ่งชิ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูปีโป้สมูทตี้ค่ะ สัปดาห์หน้าอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะนำเสนออะไรโปรดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ